One News ตรงไปตรงมา
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิเดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ
แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
ป้าเหมอหรือนุชกล่ำช้างอยากจะบอกชาวบ้านละแวกตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเช่นนี้ครับ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีอำนาจใดประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง ที่จะสามารถเลี้ยงดูหมาแมวจรจัดที่ชาวบ้านนำมาปล่อยทิ้งไว้ให้ดูแล ทุกวันนี้ป้าเหมอต้องเลี้ยงดูแมว ยี่สิบแปด ตัว และหมาอีก เจ็ด ตัว ที่ชาวบ้านนำมาปล่อยทิ้งไว้หน้าบ้าน ไม่รวมหมาจรจัดในละแวกบ้านอีกเป็นร้อยลำพังอาชีพรับจ้างเล็กๆน้อยๆมีรายได้ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ไม่เพียงพอค่าอาหารหมาแมวจรจัดเหล่านี้ ที่ตกวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ป้าเหมอเลยขึ้นป้ายประกาศไว้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ กรุณาอย่านำหมาแมวมาปล่อยที่นี่ ฉันไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าคนเอามาปล่อยเยอะแยะมากเลี้ยงไม่ไหวแล้วแก่ ไม่มีชาวบ้านมาปล่อยทิ้งไว้เยอะ แล้วเราก็ไม่มีกำลังจะเลี้ยงเขาอีกแล้ว
ตอนนี้ป้าเหมออายุ หกสิบสี่ ปี จะเอาหูไปนาจะเอาตาไปไร่ ก็สงสารหมาแมวตาดำๆสีด่างๆ มันจะอดตาย เลยกัดฟันเลี้ยงดูมันไปอย่างนี้ พร้อมทั้งฝากถึงเจ้าของหมาแมว คิดจะเลี้ยงต้องรัก ถ้าไม่รักไม่ต้องเลี้ยง เพราะสุดท้ายเอามาปล่อยทิ้งแบบนี้ สงสารสัตว์ตาดำๆ พวกมันก็มีหัวใจ ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง
แต่ฉันมีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไป
One News ตรงไปตรงมา